เราไปได้สูตรโบราณนี้มาจากไหนครับ
สืบเนื่องว่าสมัยพี่เป็นเด็กพี่ชอบไปตำหมากให้ยาย
ครับ
เขาเป็นแม่ครัวอยู่ในในกุในวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะมีตำรายาอันนี้อยู่ในนั้นด้วย
ครับ อืม
แกก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยถ้าเจอใครนะแบบว่าเป็นฝีในท้องเป็นหนองที่ขากินไม่ได้นอนไม่หลับลุกไม่ขึ้นต้มอันนี้ให้กินนะมันโอ้ยมันจะดีขึ้นในเจ็ดวันคือฟังจนชินอะ
ตลอด ห้า ปีที่เดินสายไปช่วยเหลือคนที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยนะครับ ไปที่ไหนบ้าง
ไปทั่วเลยค่ะ
ทั่วนี่ทั่ว
เหนือใต้ออกตกเลยครับ
ไปหมดเลยเหรอ
ไปหมด
ไปหมด
โดยทุนทรัพย์ส่วนตัวล้วนๆ
เลยครับ ส่วนตัวล้วนๆเลยฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวล้วนๆไม่มี
เอาเอาเหนือสุดเหนือสุดที่ไปนี่ไปที่ไหนบ้างครับ
อืม
เหนือสุดไปพะเยาคุณพ่อของน้องคนหนึ่งตาเขาจะบอดแล้วเราไปรู้มา
คุณพ่อเขา ครับ
จากสื่อส่งชาไปก่อนเลยนะทีแรกแล้วก็ตามไปดูอาการเพื่อเอาชาชุดใหม่ไปให้อีกทีนึง
อืม
ก็ปรากฏว่าผ่านไปประมาณสักเดือนนึงได้อะ
ครับ
เขาก็กลับคืนมาดีตาดีเหมือนเดิม
ลูกลูกลูกสาวที่ติดต่อแม่ผมมาครับโอ้ร้องไห้เลยครับที่เราไป
หืม
ร้องไห้แบบที่เราไปเยี่ยมเขาดิ
เยี่ยมอะ ครับ
จากตาจะบอด
ครับผม
ดื่มชาของเรา
มันขึ้น ก็คือที่มันจะบอดต้องเข้าใจก่อนว่าเพราะว่าระดับน้ำตาลมันขึ้นตาแล้วอะค่ะ
ครับที่เขาบอกว่าเบาหวานขึ้นตา
เออ
ที่เขาเรียก
ครับ
นี่ได้ยินบ่อยได้ยินบ่อยอืม
เบาหวานขึ้นตาค่ะ
ไปได้ประมาณกี่คนนะครับโดยประมาณ
ก็คือเกือบพันแหละปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันแต่มันไม่ใช่วันละคนนะมันวันละหลายคนอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นพันเหมือนกันเนาะ